วันนี้นะครับก็จะมารีวิวในส่วนของเจ้าตัวเกม Xworld นะครับ ก็ผมได้ทำการซื้อตัว Sprite มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีการเติมนะครับ การเติมนะฮะกดเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็น ธุรกรรมที่รวดเร็วอะไรของมันนะครับ ก็จะเป็นการซื้อนะ แล้วก็ใส่จำนวนซื้ออย่างน้อย สี่ บาทนะครับ แต่ว่าเราจะเลือกร้านไม่ได้นะครับ แนะนำว่าให้ซื้อที่ ซี ทู ซี ตรงนี้จะถูกกว่านะครับ ก็สามารถเลือกแพลตฟอร์มได้ว่าเราจะเลือกซื้อเหรียญจากร้านของทางไหนนะครับ ก็ทางแอปเนี่ยมันจะเลือกมาให้เฉพาะพวกพร้อมเพย์กับ TrueMoney ไลน์ Pay นะครับอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ ให้เราเลือกร้านที่ถูกที่สุดนะ ให้เลือกแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับ เพื่อจะดูว่าร้านไหนถูกสุด ครับ ก็ในนี้มันมีให้อ่าซื้อได้แค่ผ่านพร้อมเพย์กับ TrueMoney นะครับ เพราะมันจะเป็นช่องทางอัตโนมัติเท่านั้นนะฮะ เราก็เลือกร้าน สามสิบหกจุดสี่ นะครับ แล้วเราก็ดูว่าขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่ ขั้นต่ำคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์นะครับ สมมุติเราซื้อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ กดซื้อไปนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะ ให้เรากดคำว่าจ่ายด่วนนะครับ เราจะได้ คิว อาร์ code มานะครับ เอา คิว อาร์ code ไปสแกนนะครับ อ่ะ แต่ว่าผมเติมไปแล้วนะครับ ก็จะมีประวัติการเติมด้วยนะครับ ก็ผมเติมไป หกร้อยห้าสิบห้า กับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ รวมเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ละกันนะครับ ก็สำหรับการ ซื้อเหรียญตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะ เราจะได้เหรียญ ยู เอส ดี ที มานะครับ ให้เรากดไปที่เหรียญ Xworld นะครับ กดการซื้อขายนะครับ ให้เรากดซื้อทั้งหมดนะครับ ก็ สมมุติว่าอยากได้ สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เอ้ย ใส่เกิน อ่ะ สองร้อยห้าสิบ ก็จะเท่ากับ สิบเก้าจุดเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็เราสามารถ เลือกราคาได้นะครับ อันนี้จะเป็นราคาตลาดนี้ ราคาจำกัด อ่า ไม่แน่ใจว่าตั้งยังไง อ่ะ ตอนนี้ น่าจะเป็น ตั้งรับราคานะครับ เราก็ดูว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ ราคาตอนนี้มัน ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด นะครับ สมมุติอยากได้ราคา ศูนย์จุดศูนย์หก นะฮะ ก็ตั้งไปนะครับ แต่ถ้าไม่มีคนมาขายหรือว่ามันไม่ถึงนะครับ ก็มันจะไม่ได้นะครับ ก็ให้เราตั้งตามราคาตลาดก็ได้นะครับ ก็มันจะเป็นราคาตรงด้านล่างนี้นะฮะ กดซื้อไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะฮะ แล้วก็เอาราคาปัจจุบันตอนนั้นเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ แล้วก็พอเราได้ปุ๊บนะฮะ ให้ไปที่สไปซ์ของฉันนะครับ กดบวกตรงนี้นะฮะ เรากดซื้อตัวมาเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ ผมกดซื้อมาแล้วนะฮะ ได้ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันได้เลเวลจากการเล่นเกมทำภารกิจอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ทักษะที่ผมมีจะเป็นบิวโบนัส หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็มี buff อันนี้คือไม่แน่ใจว่าทำงานยังไงนะครับ สำเร็จต่อเนื่องสูงสุด สิบ ชั้น แต่ฉันได้รายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนั้นจะเป็นโบนัสคือทำภารกิจครบ สิบ อันก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ น่าจะเป็น buff ก็จะหายไปชั้นต่างๆจะถูกสะสมอีกครั้ง อ่ะ น่าจะเป็น skill ของตัวนะครับ ส่วน Energy นะครับ ไม่รู้ว่า มันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเล่นไปก่อนส่วนการให้เช่านะฮะจะมีราคาค่าเช่านะครับเราก็ตั้งได้ แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแล้วก็เลือกจำนวนวันนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ให้เช่านะครับผมก็ใช้เองนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ส่วนการขุดบิวตัวนี้นะฮะขวาตรงนี้คือ ขุดไปนี่รู้สึกเหมือนมันยังได้เท่าเดิมน่าจะเป็นเพราะว่าเลเวลผมไม่ได้เพิ่มนะครับถ้าเพิ่มไม่รู้จะได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะก็ไปดูประวัติการขุดบิวนะครับคือได้ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์เก้านะครับ อ่ะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนในตัวปันผลเนี่ยมันจะได้เยอะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวต่อสองของพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมโหลดเกมมาเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ไล่ทำภารกิจนะเดี๋ยวค่อยมารีวิวตอนกดรับ ตอนได้เหรียญอะไรพวกนี้มานะครับก็ เดี๋ยวผมจะโหลดไว้สักสองเกมแล้วก็ไปไล่ทำภารกิจนะครับก็ส่วนคลิปนี้ก็ จะมีแค่นี้ก่อนนะครับจะมาสอนเติมเงินไว้ก่อนแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะทำการถอนเงินแล้วก็ มารีวิวในส่วนของการเวลอัพของตัวละครด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ